แต่แน่ๆโกดัง HoukandBank เปิดแล้วครับผมนะ iPhone นะครับเยอะแยะมากมาย iPad Android มีครบจะบอกว่า พิเศษจริงๆครับ iPhone เริ่มต้นที่ เก้าร้อย ครับ มีอะไรบ้างมาดู จะบอกว่าโกดังนี้ครับ เริ่มต้นวันเสาร์นะครับผมนะ นี่วันนี้ดูคลิปปุ๊บกลางคืนใช่ไหมวันพรุ่งนี้เช้าครับ ทุกคนมาใครมาก่อนนะผมนะ ได้เลือกก่อน มีแค่นี้เท่าที่เห็นครับผมนะ หนึ่งพัน รายการนะผมนะ จัดมาให้แบบจุกๆพิเศษ ขายขาดทุนนะอย่าลืม แล้ว เก้าร้อย บาทเนี่ยมีจริงไหมคุณหวก อย่าว่าขี้โม้นะ นี่ครับ ไม่ใช่แบบว่าซื้อมานะผมนะ ใช้ไม่ได้ทุกเครื่องนะ ผ่านการ คิว ซี นะครับ ใช้งานได้ตำหนิทุกอย่างทุกคนเช็คเลยครับ มีที่ชาร์จให้นะผมนะ เพราะฉะนั้นคนที่มาเนี่ยอย่าแย่งกัน เช็คให้ชัวร์ก่อนจ่ายตังค์เพราะซื้อไปแล้วไม่รับประกันนะผมนะ เพราะว่ามันขายแบบว่าเททิ้งอ่ะ ทั้งหมดเนี่ยขาดทุนเท่าไหร่ทุกคนลองคิดเอา ขาย iPhone แบบสวยๆขนาดเนี้ยเก้าร้อย บาทนะ แล้วก็จะมีอาการแปะให้ว่าเออเป็นรอยขนแมวนู่นนี่นั่นนะ แล้วมีอะไรอีกตามมา นี่ Realme จี ที Master Edition โอ้โห ชื่อแม่งโคตรยาวเลย แต่ว่าราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะผมนะ อย่าลืมนะ แกะขึ้นมาครับ ดูทุกอย่างครับผมนะ ก่อนโอนตัง เพราะฉะนั้นนะทุกรายการนะครับ ประกันสุดสายตา ทุกคนเดินออกไปแล้วนะผมนะ ไม่สามารถกลับมาคืนสินค้าได้ อันนี้คือต้องเป็นกฎเหล็กจริงครับ เพราะว่าเราขายขาดทุนเยอะมาก ต่อมาเลยครับ นี่ โอ้มีหลายรุ่นนะ พูดไม่หมดนะ อะไรนะเน่ง vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro นะผมนะ ชื่อรุ่นตามนี้เลยครับ ดูราคา อ่ะ ต่อมาครับ เอาง่ายๆคือทั้งหมดเนี่ยครับ เป็นของโกดังญี่ปุ่นที่ผมตั้งชื่อเพราะว่าอะไรครับ โกดังญี่ปุ่นเนี่ยก็คือของที่ทุกคนซื้อไปแล้วนะ ได้ของที่มีคุณภาพ คุ้มค่าและเป็นของแท้เดิมๆ ไม่แกะไม่ซ่อม ดูฝั่งนู้นเลยมีอะไรอีกมา นี่ครับ มาดูใกล้ๆครับ คนที่นะครับกำลังจะมาจะได้ดูว่าควรทำตัวยังไง แต่มาดูนี่ก่อนเลยครับ พวกนี้คือ iPhone ทั้งหมดนะผมนะ iPhone สิบสอง mini เท็น Max iPhone สิบสาม Pro Max สิบสี่ Pro Max ก็มีนะผมนะ มีอาการตามนี้มีราคาแปะไว้ทุกรายการนะผมนะ ไม่พอนี่ครับ เดินข้ามมาเลย iPad ทั้งหมดเลยครับ มี สองพันเก้าร้อย ก็มีเห็นไหมนี่ครับเรียวๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่าจริงๆขายเท่าไหร่บ้าง หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มี โอ้โหล็อตนี้แม่งกูขาดทุนเท่าไหร่วะเนี่ยนะครับ นี่ใส่ใส่ซิมได้นะครับผม สามพันสองร้อย นะ พวกนี้ยังใช้ไลน์ใช้ทุกอย่างได้อยู่นะนะครับ และสภาพสวยนะ คิว ซี มาแล้วนะครับ HoukandBank ขายครับ ไม่มีหมกเม็ด เพราะฉะนั้นวันเสาร์ใครมาก่อนได้ก่อน ถ้ามาเยอะขอบัตรคิวนะผม อย่าแย่งกันแล้วขอร้องนะผมนะ ถ้าพนักงานดูแลไม่ทันนะ ขอโทษตรงนี้เลยนะครับผม อย่าด่ากัน ชอบก็รีบเข้ามาครับผม กดหัวใจกดติดตามไป